ไม่มีคำว่าสายที่จะค้นหาความสุขให้ตัวเอง เวลาที่จะประสบความสำเร็จของแต่ละคนมีไม่เท่ากันใช่ไหมคะ บางคนอาจจะ1สัปดาห์ บางคนอาจจะ1เดือน บางคนอาจจะ3เดือน บางคนอาจจะ1ปี 2ปี 3ปี แต่ไม่ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ตาม เราลองหันกลับไปมองอดีตที่ผ่านมาสิคะ อุปสรรคที่ผ่านมาแล้ว ที่เราสามารถข้ามผ่านมันมาได้ นั่นแหละ เราเรียกมันว่าประสบการณ์ มันคือน้ำมันหล่อลื่น ที่คอยหล่อเลี้ยงใจเรา ให้เราสามารถเดินหน้าต่อไปในทุกวัน ภาพผนังสีดำที่มีรูเล็กๆสีขาว แวบแรกที่คุณมอง คุณมองภาพไหนก่อนคะ คุณมองภาพผนังสีดำ หรือคุณมองเห็นจุดเล็กๆบนผนังสีดำกันคะ จริงๆแล้วผนังอาจเป็นสีขาวทั้งผนังก็ได้ แค่บางเวลาที่แดดส่องมาไม่ถึง เลยทำให้มองไม่เห็น บริเวณนั้นเลยมืด ถ้าเปรียบผนังสีดำก็คืออุปสรรคที่ทำให้ความสำเร็จนั้นมาถึงได้ช้าลง ที่จริงแล้วอยากให้มองเห็นว่ามุมมองไม่ได้มีแค่ทางเดียว ไม่ใช่มีแค่ทางสีขาว หรือทางสีดำเท่านั้น ถ้าเรามองทางสีดำก็ลองกลับความคิดหันมามองทางสีขาวบ้าง ก็จะพบทางเดินต่อไปข้างหน้า ถ้าใครมองทางสีขาวก็ต้องระวัง อย่าประมาทกับชีวิต เพราะทางสีดำจะโผล่มาตอนไหนก็ได้ ฉะนั้นชีวิตอย่าเพิ่งโฟกัสอยู่แค่จุดเดียว ถ้าวันนี้เราเจอปัญหาเราหาทางออกไม่ได้ ลองมองหาทางอื่นๆดูบ้าง ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำดูบ้าง เราอาจจะเจอทางออกแบบไม่คาดคิดก็ได้ ไม่ว่าจะเดินทางไหน ไม่มีถูกไม่มีผิด ถ้าถูกเราก็สามารถเดินหน้าต่อไปให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ ถ้าผิดก็ไม่เป็นไร เก็บเอาความผิดพลาดนั้นมาเป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ คนเราบางเวลาเราก็มองหาทางออกที่จะไปต่อไม่ได้ ทำให้เราท้อแท้หมดหวัง หมดกำลังใจ เราก็อาจจะได้กำลังใจจากคนรอบข้าง แต่กำลังใจและคำพูดต่างๆเหล่านั้น จะไม่เป็นผลเลย ถ้าเราไม่สร้างกำลังใจของตัวเราเอง ทำให้เราเข้มแข็งด้วยตัวเราเองให้ได้นะคะ ความสำเร็จก็จะมาถึงเร็วขึ้น เริ่มเดินทางใหม่ๆด้วยตัวเราเอง มันจะดีขึ้นทีละนิดทีละนิด พอเป็นเวลาผ่านไป สุดท้ายวันหนึ่งจะถึงความสำเร็จเอง เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะเจออะไร แต่เรารู้ว่าในทุกๆเช้าเราจะตื่นขึ้นมาด้วยความหวังและความสุข เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำให้เดินไปสู่ความสำเร็จที่เราตั้งใจได้ จงจำไว้ว่า ตราบที่เรายังมีลมหายใจ คุณย่อมมีสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้าแน่นอน ขอแค่ลงมือทำ ความฝันก็จะกลายเป็นความจริง แต่ถ้าคุณโยนผ้าขาวยอมแพ้ซะก่อน คุณจะหมดโอกาสในทุกทางที่คิดจะทำ ถ้าคุณจมน้ำแล้วถ้าคุณไม่มีสติที่จะยื่นมือไปจับมือที่ยื่นเข้ามาช่วยเหลือคุณ คุณก็จะไม่มีวันขึ้นจากน้ำได้ ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราเอง No one loves us as much as we do จงจำไว้ว่าความเป็นตัวเรานั่นแหละ ที่จะรักษาเยียวยาตัวเราได้ดีที่สุด เมื่อวานเราผิดพลาดไปแล้ว วันนี้เราก็เริ่มใหม่ ช่างมัน เพราะเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้ว แต่วันนี้เรายังเลือกทางเดินใหม่ได้ ขอให้ลุกขึ้นมาสู้กับมัน ทุกอย่างขึ้นกับตัวเราเอง ที่จะเลือกลืมความทุกข์กับอดีตที่ผ่านมา แล้วทำให้ปัจจุบันและอนาคตเป็นทางเดินที่สวยงาม และมีคุณค่ากว่าที่ผ่านมาได้หรือไม่